บ
ก้าวหน้าครับผม
เทอร์โบครับ
อ่าวันนี้มา fitting ซีรีส์ของตัวเองชื่อเรื่องอะไร character เป็นยังไงคะ
ครับ ก็ซีรีส์ของเราจะเป็นเรื่อง TheCampFire นะครับ แคมป์ผีมีรัก
ครับ ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ My Universe นะครับ ที่จะรวมเอ่อเรื่องราวซีรีส์วายนะครับ มาทั้งหมด 12 เรื่องให้กับทุกคนได้ดูกันเลยครับ
Character character ในเรื่องเป็นไงบ้าง
character ก็เราสองคนก็จะเล่นก้าวก็เล่นเป็นที่ทะเลนะครับ กับ
กับน้องแคมป์ครับ
ใช่ครับก็คือเราสองคนเอ่อได้ไปแคมป์ด้วยกัน แล้วก็ในเรื่องก็จะไปเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ห้องน้ำก็ไกลไฟก็ดับน้ำก็ไม่มีขันก็ไม่มียาสระผมก็ตายอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อืม
แล้วก็มี
ครับ
ผี ด้วย ใช่ครับ ก็ตามชื่อเรื่องเลย
ครับ
แคมป์ผีมีรัก
character ของโบก็จะเป็นเอ่อคนขี้โวยวายนิดหน่อยครับผมแล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวครับ ก็ค่อนข้างไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะแต่ก็ก็ทำการบ้านมาพอสมควรครับคิดว่าคิดว่ามันน่าจะออกมาดี
อืม อืมแล้วตอนถ่ายทำที่มันเกี่ยวกับผีใช่ไหม
ครับ
ได้เจอบ้างไหม
ครับเจออะไรครับ
ตอนถ่าย ยัง
เป็นเป็นคนกลัวหรือเปล่า
เออกลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลย
ใช่
ก็
พี่ก้าวก็ไม่กลัว
เอ่อก่อนก่อนที่จะถ่ายครับ ตอนเช้าก็คือ เราก็คุยกับพี่เจนผู้กำกับ แล้วคือเราต้องทำการบวงสรวงใหญ่ไหว้แบบชุดใหญ่เลยครับว่าที่นั่นก็เป็นเหมือนเป็นป่ามีป่ามีต้นไม้อะไรเงี้ยครับอยู่เราก็ก็เลยไหว้ทั้งศาลทั้งพระพรหมก็คือไหว้ทำพิธีแบบเหมือนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะไรเรียบร้อยครับ
อืม
แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีครับ ไม่ไม่ได้เกิดเรื่องอะไร
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าก็ก็น่ากลัวอยู่
ก็
<laughs> มาถึงบรรยากาศอะไรเงี้ยบรรยากาศครับ
เอาบรรยากาศนะ
แล้วก็ด้วยเซตที่ที่ทีม art set ไว้ว่าน่ากลัวอยู่ครับ
อืมแล้วแต่ไม่นึงว่าตอนช่วงแรกที่เขาแบบติดต่อมาให้เล่นเรื่องเนี้ยนะคะร่วมโปรเจกต์เนี้ยรู้สึกแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราก็อยากเล่นอะไรแนวนี้อยู่แล้ว แล้ว
อืม
มันก็แปลกใหม่ โดยที่มันเป็นซีรีส์วายที่เป็นผี ที่อ่ะมันอาจจะเคยมีมาแล้ว แต่เรื่องเนี้ยมันเป็นใช้การถ่ายทำแบบเป็นหนังด้วย ซึ่ง acting ของเราเราก็ต้อง
อืม
acting แบบเป็นหนังฮะเราก็ต้องเปลี่ยนเยอะพอสมควร
อืม
เพื่อที่จะเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง มันก็เลยต้องใช้ช่องที่เป็นหนังครับผม
อืม
ใช่ก็
อืม
ก็เลยน่าสนใจฮะ
พี่เจนพุ่มกับแล้วก็พี่แซนวิชที่เป็น acting coach ก็คือเหมือน ด้วยความที่เราสองคนก็เคยผ่านงานมาบ้างแล้วครับ ก็เลยเหมือนอยาก challenge เราไปอีกขั้นหนึ่งคือแบบอยากให้เปลี่ยนการแสดงที่เราเคยเล่นมา
อืม
แบบลืมให้หมดเลย แล้วก็มาเริ่มกันใหม่ เปลี่ยนการแสดงขึ้นมาอีกครั้งก็เลยอยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะเพราะว่าจะได้เห็นมุมใหม่ๆของก้าวหน้าเทอร์โบว่าแบบมันจะการแสดงแบบใหม่ที่เราเรา express ออกมาจะเป็นยังไงครับ
แล้ว character ในเรื่องกับตัวจริงต่างกันหรือเหมือนกันยังไงบ้างคะ
โอ้ของก้าว ทะเลจะเป็นคนที่แบบไม่คิดเยอะ อยากทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนก้าวน่าจะมีความแบบคิดเยอะนิดนึง
อืม
ก็เลยก็เลยอาจจะมีความต่างบ้างครับ แต่ว่าเออก็ก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะว่าเราก็จะได้รู้จักกับตัวเองอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราจะสามารถมาปรับใช้ในชีวิตจริง
อืม
ๆ ของเราได้ครับ
อืม
ครับของโบก็ก็เหมือนที่บอกไปตอนแรกครับ ก็ค่อนข้างต่าง เพราะว่าตัวละครแคมป์มันเป็นคนที่ค่อนข้างขี้วายวายแล้วก็เป็นคนที่ขี้กลัวมากกลัวผีกลัวความมืดเป็นคนอ่อนไหวด้วย
อืม
ก็อาจจะยากตรงที่ทำการบ้านเรื่องกลัวผีนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนไม่กลัวไงแล้วเราก็ไม่เคยเจอ
อืม
แต่เราต้องไปเล่นให้เรากลัวผีเราเกือบตายเราอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
อ๋อ
มันมันเป็นสิ่งที่มัน challenge มากครับ เพราะว่าเราเราไม่เคยกลัวกับเรื่องพวกเนี้ย
ต้องต้องซ้อมกลัวผีด้วยเหรอ
ใช่ครับ เพราะเวิร์กช็อปก็คือเวิร์กช็อปกลัวผีเวิร์กช็อปเห็นคือการความกลัวมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่ที่สำหรับโบนะโบ express ออกมายากที่สุด เพราะว่ามันอ่ะถ้าเราจะร้องไห้เราก็ด้วยบทด้วยอะไร แต่ถ้าความกลัวมันมันแบบมันไม่ได้อะครับ
คือเราไม่ได้เห็นใช่ไหมเราก็
ใช่มันไม่ได้เห็นมันไม่ได้เจอ แต่มันมันต้อง express ออกมาว่าเรากลัวมากเรา เอ้ยเรากลัวเราเกือบตายเราอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
อืม
มันคือมีทุกอย่างอะฮะ
อืม
อืม
เอาอะไรต่อนะ
ให้ฝาก
เอางั้นให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึง
ตอนของตัวเองด้วย
อืม
ครับ ก็ฝากโปรเจกต์ My Universe ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเอ่อซีรีส์เรื่อง TheCampFire แคมป์ผีมีรักด้วยครับ
ครับออนแอร์วันที่ 13 สิงหาคมนี้ครับ เป็นตอนแรกนะครับ ก็ของเราก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงตอนของเราในเรื่อง TheCampFire นะครับ
อืม
ก็ยังไงฝากติดตามแต่เรื่องแรกเลยนะครับ จนจบโปรเจกต์เลยนะครับ ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับ
อืม โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ